ปีนี้แบรนด์นี้เขาบอกว่าเขาทำลูกกอล์ฟที่ไกลกว่าของเขาปีที่แล้วถึง 6 หลา จริงเหรอ เดี๋ยวมาพบกันครับ ใช่แล้วแบรนด์ที่ผมพูดถึงนั่นก็คือ Taylormade นั่นเอง ใช่ ปีนี้เขาออกรุ่นใหม่มาแล้วครับ รุ่นท็อปของเขา TP5 TP5X แล้ว Taylormade เดี๋ยวนี้เขาก็ถือว่าเป็น top brand ของ industry ลูกกอล์ฟเลยก็ว่าได้นะครับ ตั้งแต่มันออกมาหลายปีแล้วแหละ ผมก็ใช้มันด้วยเนาะ ปีนี้เขาออกมาใหม่แล้วมีอะไรใหม่บ้างนะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเทคโนโลยีกัน เราจะมาตีให้ดูมี Data อย่างครบถ้วนแน่นอนนะ ก่อนอื่นเรามาพูดถึงเทคโนโลยีกันก่อนเลย ปีนี้เรามีสิ่งที่เรียกว่า New Speed Wrap Core ใช่แล้วก็คือ texture ข้างนอกใหม่ เขาดีไซน์ข้างนอกใหม่นะครับทำให้เขาบอกว่ามี softer sound sound ที่นุ่มขึ้น แล้วก็ faster speed ซึ่งเท่ากับระยะที่ไกลขึ้นนะครับ จริงหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันได้เนาะ นอกจากนี้เขายังมี new 5 layer progressive construction ใช่เขาดีไซน์ลูกกอล์ฟ 5 ชั้นของเขาเนี่ย ข้างในเนี่ยเขาดีไซน์ใหม่ออกมาทำให้มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็หน้าตามันเนาะ มีการดีไซน์ตัว TP5 TP5X ใหม่ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าเป็นไง เดี๋ยวนี้เนี่ย Taylormade เนี่ยเขามีโรงงานผลิตลูกกอล์ฟเป็นของตัวเองแล้วทำให้เขาบอกว่าเขาสามารถลงทุนในด้าน R&D ได้มากขึ้น นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมปีนี้เนี่ยเขาถึงโปรโมทเทคโนโลยีของเขาว่าเป็นระยะของการตีเนี่ยไกลขึ้นกว่าปกติเลยทีเดียว มันจะเป็นไงจริงเหรอ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันต่อ ก่อนจะไปต่อเรามาเคลียร์ความข้องใจของคนหลายคนกันเลย เอ๊ะ 5 แข็งกว่า อันนี้นุ่มกว่า เอ๊ะ อันนี้สปินเยอะกว่า อันนี้สปินน้อยกว่า อะไร เดี๋ยวเรามาพูดถึงกัน 1 คือ feel TP5 จะนุ่มกว่านะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือมีความ soft แต่จะไม่ soft เท่า TP5 ต่อมาคือ ball speed ball speed ตัวนี้จะเร็ว แต่ตัวนี้จะเร็วที่สุด เขาเรียกว่า faster กับ fastest นะครับ spin ครับ spin ตัวนี้สูงกว่าตัวนี้นะครับ TP5 จะสูงกว่าตัว TP5X launch อันนี้จำไว้ให้ดีนะ คนจำผิดเยอะ launch TP5X จะ launch สูงกว่า TP5 นะ หายข้องใจกันแล้วนะ ตัวนี้พูดง่ายๆนะ นุ่มกว่า spin เยอะกว่า ก็ระยะโอเคนะ ใครชอบความนุ่ม ความ spin เยอะ control ก็ตัวนี้ แต่ตัวนี้จะมาในแง่พุ่งดุดันมากกว่านะ แต่สิ่งสำคัญคือความพุ่งดุดันของเขาเนี่ย มัน launch สูงกว่าตัวนี้ทำให้อาจจะมีการตกหยุดที่ดีกว่า จะเป็นจริงหรือเปล่า ต้องดู Data กันไปชมกันครับ การ test ครั้งนี้เนี่ยเราจะตี 60 degree wedge เลข 7 และที่สำคัญ driver นะครับ โดยที่เราจะตี TP5X และ TP5 ของทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ แล้วเอา Data มาเปรียบเทียบกัน เรามาเริ่มเลยที่ 60 องศาครับ มาเรามาเริ่มกัน 5 ลูกแรกที่ TP5 TP5 ตัวเก่าครับ TP5 ของปีที่แล้ว เราจะตีเต็มวงนะ ปกติผมตีประมาณ 80 หลา เอ้ยโห เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ตัว TP5X ตัวเก่า เสียงมันเกรกมันมีความคลิกกว่า โอ้โห แน่ เนาะเสียงนั้นแหละ โอเค มาเราได้ Data ของตัวเก่าไปแล้วทั้ง TP5 กับ TP5 เดี๋ยวเราจะมาลองตัวใหม่กันเลย TP5 ก่อน โอ้โห เรามาต่อกันที่ TP5X ตัวใหม่ โหโด่ง เสียงคลิกชัดเจน มา เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกัน ตีครบแล้ว ตัวใหม่ตัวเก่า TP5 TP5X ของ Wedge 60 จะเป็นไง มาดูกันครับ เรามาเริ่มกันที่ Data Wedge เลย อยู่ในมือผมแล้ว เดี๋ยวจะมาดูนะครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวเก่า ก็เรียกได้ว่าเหมือนกันเลยก็ว่าได้ TP5 กับ TP5X Ball Speed เท่ากัน Backspin เท่ากัน Launch เท่ากัน Carry Total เท่ากันหมดเลย 82 หลา ก็ความรู้สึกของตัวปีที่แล้วก็คือ TP5X รู้สึกได้เลยว่ามันคลิกกว่า ส่วน TP5 จะนุ่มกว่านะครับ มาเรามาดูกันที่ตัวใหม่ดีกว่า นั่นคือสิ่งสำคัญของเรา ตัว TP5 ใหม่นะครับ Ball Speed สูงขึ้น 1 ไมล์ 74 Launch สูงขึ้น 2 องศา แต่ Backspin อะตกลงมานิดนึง Carry Total 83 หลา ก็ต่างกันแค่ 1 หลาเอง ต่อมา TP5X ตัวใหม่นะครับ เรียกได้ว่า โอ้โห Data เหมือนลูกของปีที่แล้วเลยนะ Ball Speed 73 Backspin 9,003 Carry Total 82 หลาเนาะถ้าเรามาดูของตัว TP5X กับ TP5 ของปีนี้นะครับ Ball Speed ตัว TP5 จะสูงกว่านะ Launch TP5 ก็สูงกว่า แต่ Backspin ต่ำกว่า เรียกได้ว่าย้อนศรกับสิ่งที่เขาพูดถึงตั้งแต่ตอนแรกเกี่ยวกับลูกบอลของเขา แต่ถามว่ามันต่างกันติดเดียว มันอาจจะเป็น human ที่เราสามารถ control ไม่ได้เนาะถามว่า wedge เนี่ยมันอาจจะพูดยากนิดนึง แต่ถามว่าความรู้สึกมันดีมากเลยนะ ทั้ง 2 ตัว ส่วนตัวเป็นคนอย่างที่บอกชอบ feel ของ TP5X มากกว่า ไม่ได้ชอบลูกกอล์ฟนุ่มมาก ชอบมี feedback เวลาเราตี ซึ่งมันเห็นได้ชัดเลยตอนตีเวชนะครับได้ เราจะมาต่อกันที่เหล็ก 7 เหล็ก 7 เหล็ก 7 ผมตีประมาณ 170 หลา นี่คือ TP5 ตัวเก่า โอเค เหนื่อยแล้ว เรามาต่อกันที่ TP5X TP5 ตัวใหม่
ว้าว
ว้าว
มีลุ้นนะ โอ้โห
โอ้โห
โอเค
ว้าว เมื่อกี้นุ่มด้วย โอ้โห เอาไงอ่ะ effort เดิมเลย ไม่รู้สึกว่าเหวี่ยงแรงขึ้นหรืออะไรเลย หยุด น่าสนใจมาก โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ TP5X เหล็ก 7 กันนะครับ เรามาต่อกันที่ตัวเลขที่น่าสนใจมากเลยรุ่นก่อนก่อนนะครับ ทั้ง TP5 กับ TP5X ตัว TP5 เนี่ย ball speed อยู่ที่ 113 launch อยู่ที่ 20 แหละ backspin 4,500 carry 166 total รวม 173 นะครับ ตัว TP5X เนี่ย ball speed สูงกว่านิดนึง 114.8 launch ใกล้เคียงกันเนาะ backspin เยอะกว่านะครับ แต่ว่า carry กับ total เนี่ยแทบจะเหมือนกันเลย ผมตีตัวเก่าเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัว TP5 หรือ TP5X เนี่ย total 173 หลา carry ต่างกันหลาเดียวนะครับ ของปีนี้ตัว TP5 ก่อน ตัวที่นุ่มกว่านะ ball speed พุ่งขึ้นเกือบ 4 ไมล์ launch angle เนี่ยใกล้เคียงเดิม spin จะต่ำกว่าเดิมนิดนึง แต่ carry เนี่ยดู carry ทุกคนเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วจาก TP5 ปีที่แล้วนะ 9 หลา และ total 10 หลา แค่เปลี่ยนลูกกอล์ฟเพิ่มขึ้นมา 10 หลา TP5X ตัวใหม่นะครับ Ball speed 116.7 หลา ขึ้นมาเหมือนกัน Launch สูง launch สูงตาม characteristic ของเขา Backspin 4,200 Carry 173 หลา Total 183 หลา เท่าตัว TP5 ใหม่เลย เพิ่มจากตัว TP5X ของปีที่แล้วเนี่ย Carry เพิ่มขึ้นมา 6 หลา Total เพิ่มขึ้นมา 10 หลา Taylormade เขาพูดจริงนะเนี่ยพี่อ่ะ เรามาเทียบกันของตัวรุ่นใหม่ 2 รุ่นเลยแล้วกันนะครับ TP5X กับ TP5 Ball Speed TP5 ยังสูงกว่านะ เหมือนตัว Wedge เลย แต่สูงกว่านิดเดียว เนาะ Launch TP5X สูงกว่าแหละ แต่ก็สูงกว่านิดเดียว แต่สูงกว่าแล้วตามที่เขาพูดไว้เลยนะครับ Backspin ใกล้เคียงกัน TP5X สูงกว่านิดนึง หลัก 50 ดูไม่ออกแล้วครับ Carry TP5X สั้นกว่า 2 หลา แต่ Total เท่ากัน ต้องเรียกได้ว่าลูกกอล์ฟน่าประทับใจมาก ใครขาดระยะ ใครต้องการอะไรเนี่ย ดูตัวนี้ แล้วมันได้ระยะเพิ่มขึ้นมาเป็น 10 หลา เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับที่ driver นะครับ เดี๋ยวจะมาลอง ถ้าเมื่อกี้เหล็ก 7 มันขึ้นได้ขนาดนั้นน่ะ driver ตื่นเต้นมาก อยากรู้ว่ามันจะเป็นไงบ้าง TP5 ตัวเก่านะครับ TP5X ตัวเก่า โอเค ตอนนี้ได้แค่นี้ มาสิ่งที่น่าสนใจที่สุด TP5 ธรรมดาก่อนตัวใหม่ 150เอ้ยอย่า150 150ไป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  yes 300 ตัวสุดท้ายท้ายสุด สุดท้ายท้ายสุด TP5X ตัวใหม่ของปีนี้ ลูกแรก 150 ครับ ของวันนี้ 151 ครับ 152 ครับ ไป โอ้151หมดแล้วแหละ หมดแล้วแหละ โอ้ยเรามาต่อกันที่ตัวสุดท้ายตัวที่คนน่าจะให้ความสนใจมากที่สุดนะครับ นั่นก็คือหัวไม้ driver นั่นเองนะ ตัวเลขมาแล้วก่อน TP5 กับ TP5X นะครับ TP5 เนี่ยผมตี ball speed อยู่ที่ประมาณ148 นะครับ launch angle 15 backspin อยู่ที่ประมาณ2,200 carry 257 total 278 นะครับ ตัว TP5X เนี่ย ball speed ใกล้เคียงกันเลย ใกล้เคียงกับ TP5 launch angle ใกล้เคียงกัน spin ใกล้เคียงกัน carry 259 หลา total 282 หลา ก็โอเค อยู่ที่ประมาณ range นี้เป็นไอเดีย ผมตี TP5X ไกลกว่า ก็อย่างที่บอกว่าผมอาจจะชอบตัวนี้มากกว่า อาจจะรู้สึกแบบเฮ้ยมันกับการตีแล้วรู้สึก feedback มากกว่านะครับ เลขของลูกกอล์ฟรุ่นใหม่ เริ่มที่ TP5 ตัวใหม่ก่อนนะ Ball speed อยู่ที่ 149.3 ไมล์ เพิ่มขึ้นมานิดนึงประมาณ 1 ไมล์จากรุ่นปีที่แล้วนะครับ Launch ต่ำลงนิดนึง Spin ต่ำลงนะ แต่ Carry เนี่ยด้วยความที่ Ball speed มันเพิ่มเนาะ ก็เพิ่มขึ้นมาจากตัว TP5 ตัวเก่าเนี่ยตั้ง 5 หลาอยู่ที่ 262 และ Total เนี่ย 287 หลา ด้วย Spin กับ Launch ที่อาจจะต่ำลงกว่าปีที่แล้วเนาะทำให้ Total เนี่ยสูงกว่าปีที่แล้วถึง 9 หลา แค่เปลี่ยนลูกบอลมาเป็นรุ่นใหม่นะครับ ตัว TP5 TP5X ตัวใหม่นะครับ Ball Speed แตะ 150 แล้ว 150.6 สูงที่สุดเลยนะครับ ตามที่เขาพูดไว้ Launch 14.9 นะ ก็คือ โอเค Backspin 2017 Carry 267 หลา ไกลที่สุด แล้วก็ Total 291 หลา ถ้าเทียบกับ TP5X ตัวเก่า ก็เพิ่มขึ้นมา 9 หลาเหมือนกัน โห ก็คือทั้ง TP5 กับ TP5X ตัวใหม่เนี่ย ตีไกลกว่า Total นะ กว่ารุ่นเก่าของมันเองเนี่ย 9 หลาเลยทีเดียว อ่ะ แต่ถ้าเรามาเทียบรุ่นใหม่ทั้ง 2 รุ่น TP5X กับ TP5 ธรรมดาของรุ่นปีนี้นะครับ รุ่นใหม่เลยนะ Ball Speed TP5X สูงกว่านะครับ Launch TP5X สูงกว่านิดนึง ตามที่เขาว่าแล้วเนี่ยตามที่เขาพูดถึง Backspin ใกล้เคียงกันมากห่างกันแค่นิดเดียวเองนะครับ Carry TP5X ไกลกว่า 5 หลา แล้วก็ Total ไกลกว่า 4 หลาเนาะตั้งแต่เหล็ก 7 มาถึง Driver เนี่ย มันตามที่เขาโฆษณาไว้เลยนะ อันนี้ตอนแรกนึกว่าหลา 2 หลาก็เออเอาละ อันนี้แบบ 9 หลา 10 หลา อะไรอย่างเงี้ย ถามว่าพอขึ้นมาถึง Driver เหล็ก 7 อะไรเนี่ย ความรู้สึกนุ่มกว่าไหมอะไรกว่าไหม พูดตรงๆว่าดูไม่ค่อยออก ที่เขาบอกว่าปีนี้ลูกกอล์ฟมัน softer จากเทคโนโลยี Speed Wrapped Core ใหม่ของเขาอะไรเนี่ย ความรู้สึกอะดูไม่ออกนะ แต่ว่า performance มันตามที่เขาพูดถึงเลย ก็ อยากให้ไปลองดูว่ามันเป็นไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกัน เรามาสรุปกันนะครับ ลูกกอล์ฟ TP5 กับ TP5X รุ่นใหม่ล่าสุดของปี 2024 ของ taylormade นะครับ ส่วนตัวประทับใจมากมากกับ performance คือตอนแรกเอาตรงพูดตรงๆนะ เห็น marketing เขาเห็นแคมเปญอะไรเขาเนี่ยแบบ เฮ้ย performance มัน back up ได้จริงหรือเปล่า ก็เลยเอาไป test ดูแล้วแบบ เฮ้ย มัน back up ได้จริงอ่ะ มันตีไกลขึ้นเยอะเลยนะ โดยที่ไม่ได้เสียแบบ stoppage เสีย spin หรืออะไรเท่าไหร่เลยนะ ก็คือใช้ได้เลยในสนามจริงนะ ตัวลูกกอล์ฟรุ่นใหม่นะครับของ taylormade เนี่ยจะวางขายเร็วๆนี้ติดตามชม เอ้ยติดตามข่าวสารได้จากtaylormadethailand นะครับ หรือจะแบบ Facebook Only Golf หรืออะไรอย่างงี้ก็ตาม เดี๋ยวจะทิ้ง contact ไว้ให้นะครับ ส่วนตัวผมคงเป็น TP5X เพราะอย่างที่บอกว่าชอบความ responsive ของมันมากกว่า ควรที่ติดตามชมช่อง Vasin Tee Golf นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะ ก็เวลามีอะไรมาก็อยากจะ test ให้ดู ใหม่ๆเลย แล้วก็real ๆเลยนะครับ ก็ลองไปใช้ดูนะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมติดตาม Facebook วสินตีกอล์ฟมีแล้วนะครับ IG ด้วยวสินตีกอล์ฟเหมือนกัน ก็ติดตามชมกันได้ ผมก็จะพยายามโพสต์ในช่องทางนู้นให้มากขึ้นนะครับ วันนี้ก็ไปก่อน แล้ว EP หน้ามีอะไรให้ชมกัน ติดตามชมได้วันนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย